เออเออเอิงเอยฮ่าให้เอ้าเชียบเชียบ Hello 你好 How are you everyone สวัสดีทุกท่านที่มา
วันนี้มาสอนภาษาจีนง่ายง่าย ตอนนี้ตอนบ่าย เริ่มดีกว่า
ฮ่าให้
ชุยเจี้ยว แปลว่าการนอน แต่ถ้าไม่มีหมอนก็เซ็งเลยหนา
ฮ่าให้
เหล่าซือ แปลว่า คุณครู ผู้ให้ความรู้ การศึกษา
ฮ่าให้
ขอบคุณคือคำว่าเซี่ยเซี่ยรู้ไหม แต่ตอนนี้อยากไปหาปะป๊า
ฮ่าให้
我爱你 แปลว่าฉันรักเธอ ได้แต่ละเมอเพ้อหา
ฮ่าให้
หนีห่าว แปลว่าสวัสดี จินเทียนวันนี้ไงล่ะ
ฮ่าให้ ขอไปก่อนนะครับ เดี๋ยวจะมาหา ไปติวเพิ่มก่อนนะ เดี๋ยวมาใหม่เอ่ย เอ้าฮ่าให้ เอ้าเชียบ เชียบ